สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ เพื่อนชาว YouTube คลิปนี้ พามาตักจอมปลวกครับ จอมปลวกมันก็ไม่สูงเท่าไหร่หรอกเพราะมันเป็นแบนๆมันไม่เหมือนเขาดันมาใส่นะครับ ว่าเขาต้องการจะเอาออก วันนี้ทำงานแบบมาราธอนอีกแล้วครับ ทำอยู่ตรงนี้เที่ยงนี่กำลังจะเที่ยงเนี่ย เที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้ว นี่แหละนี่เสร็จจอมปลวกอันนี้นี่ก็ย้ายครับทีนี้ ย้ายกินข้าวเที่ยงย้าย <coughs> แล้วเอาเข้าไปงานเนี่ย ก็ สำหรับ พื้นที่ที่รถเยอะก็จะประมาณนี้นะครับ จำเป็นต้องทำนะครับ FC เพราะว่ารถมีงวด ลูกเมียต้องกินต้องใช้ครับ นี่แหละ ปัญหาของ แบบว่า ใครมีตังค์อยากซื้อก็ซื้อนี่ครับ เริ่มจะตันแล้วครับอีกไม่กี่ปีตันแน่นอนเพราะว่ารถมันเยอะ ก็จะทำแต่ของญาติๆตัวเองแต่ว่าถ้าใครเก่งก็อยู่รอดครับ ถ้าใครไม่เก่งมีแต่ตังค์แต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่มีใครปูทางทางนี้ไว้ให้นี่ ยากครับที่จะรอด ต้องเก่งหางานครับ แต่ว่าบางพื้นที่เขาก็ยังต้องการครับรถแมคโครเนี่ย งานถมดินเขายังต้องการรถครับ ถ้าเป็นพื้นที่ไหนเป็นแบบนั้นก็ดีครับ ไปถึง60เที่ยวแล้วบ่นี่60ได้หรือเปล่า50เต็มที่ก็50เนี่ยนะครับ นี่ก็คิดดูนี่50-60เที่ยว ย้ายที่ตักเที่ยวหนึ่งเลย ตัก2ที่แล้ว ที่แรกตักอยู่ตรงนู้นครับก็ว่าจะเอาเยอะนะ โน่นตักอยู่ตรงนู้น ก็ว่าจะเอาเยอะเอาเป็นร้อยแต่ว่าเอาไปเอามาเอา40-50มันเต็มครับ ก็เขาก็พูดเยอะไปก่อนแหละกลัวรถไม่มาครับ <coughs> นี่มันลำบากใครก็ลำบากเถ้าแก่นี่แหละนี่กับข้าวสามมื้อนี่ งานเที่ยวละ150ครับ ได้60เที่ยวไปเต็มที่เอา FC ก็ คำนวณดูรถดำมันก็ต้องมี60แหละนายหน้าอีก10 บาท แมคโครตัก80 80ได้60เที่ยว FC ก็คูณดู กับข้าว3มื้อนี่ก็ตกแล้วทั้งค่าลูกน้องเนี่ยตกละ 2,000 ค่าน้ำมันแมคโครค่าน้ำมันเทรลเลอร์อีกยังไม่ได้บวกนะนี่ FC ก็ คิดดูเอาครับสำหรับ ใครที่อยากจะเล่น ต้องการที่จะเล่นรถแมคโคร มือใหม่ครับ ก็ลองคำนวณดูอย่างที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้โกหกครับ คือณตอนนี้เลยนี่ที่ เจอตอนนี้เลยนี่พูดให้ฟังเลยครับ เดี๋ยวตักนี้เสร็จก็ย้ายครับ น่าจะย้ายไปกินข้าวหน้างานอีกหน้างานหนึ่งนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรจะไปทำอะไรก็ยังไม่รู้นะครับเนี่ย จะไปขุดสระเอาดินหรือว่าจะไปลอกนาหรือว่ายังไงก็ ยังไม่รู้แต่ขุดสระนี่ แทบไม่เหลือนะครับ <coughs> ไปกับค่าน้ำมัน ถ้าเป็นลอกหน้าดินนี่ ยังพอได้ครับงานราคาถูก แล้วไปถ้าเกิดว่าทอยไม่ไกลเท่านี้นี่เขาให้แค่100เดียวนะครับ110 บาท110 120 บาทเต็มที่ครับ ทำงานลำบากใจมากครับทุกวันนี้ราคาน้ำมันก็แพง อย่างแถวบ้านเนี่ยอย่างน้อยๆก็มี150นะครับ นี่ยังจะมาว่า100พร้อมกันอีกโอ้ตายแล้วรถ แบบ เมื่อเช้านี่ตาเขาบอกว่า เขาพูดแบบใสเลยนะพูดใสเลยเมื่อเช้านี่ มีอยู่คนหนึ่งขับรถมา เบื่อพวกรถนี่ วิ่งใกล้ๆนะวิ่งในนายังเอาเป็นร้อยอีกเขาบอก วิ่งในบ้าน170วิ่งให้นาในนาลงในนานี่แปลงเดียวกันนี่ ยังเอาเป็นร้อยอีกเขาบอก เอาสัก60-70 บาทก็พอแล้วเขาว่า เขาแบบว่าเขาพูดใส่รถเลยนะครับเขาแบบอารมณ์เขาขึ้นนะครับ เถ้าแก่ก็นิ่งๆหัวเราะหัวเราะไปแต่ว่าก็เหน็บไปหลายหลายดอกอยู่ครับ ถ้างั้นนายหน้าก็เลยว่าเอารถซุกนะรถเข็นนะมาใส่เอาจะตักให้ฟรี เงียบครับ เถ้าแก่ก็เลยเหน็บไปว่าแมคโครตักอย่างเดียวก็เป็นร้อยแล้ว แมคโครมันก็ตักเต็มรถเหมือนเดิมจะให้ลดราคาตักลงยังไงครับ ขนาด ตัก80 บาทนี่ยังจะไม่เหลือยังจะมาขอ70 บาทพร้อมรถดำนี่ FC ก็คิดดู แบ่งกันคนละ35 บาท เอาตรงๆเลยนะรถขนาด120นี่ ต้นทุนน้ำมันตักใส่รถดำแต่ละคันนี่อยู่ที่ประมาณ30 บาทแล้วนะครับ ถ้าเป็นขุดสระนี่ ขาดทุนเลยนะ จะบอกให้ ผมคำนวณดูนี่150 FC ลองคำนวณไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ วันหนึ่งนี่เราลอกนาได้150เที่ยวน้ำมันหมดไป 2,000 2,400 FC ลองหารดูครับ ว่ามันตกเที่ยวละกี่บาท ค่าน้ำมันมันสูงนะครับ 2,400 นี่ ยังไม่รวมค่าน้ำมันเทรลเลอร์นะ เราย้ายนี่ เขาพูดมาได้ยังไง ผมก็เดินหนีเลยแล้วผมทนฟังไม่ได้ครับ สำหรับ คนที่เขาไม่เข้าใจก็ปล่อยให้เขาไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละครับ <coughs> ที่ของตัวเองอยากได้แพงๆนะทีนี้ ตัวเองก็มีรถไถทำไมไม่เข้าใจบ้าง ตามเมื่อเช้าแกมีรถไถนะครับ ต้อง เข้าใจบ้าง ตัวเองไปไถนาทำไมไม่ไถเอาไร่ละ100น่ะ เพื่อนเขาไถ300ทำไมไม่ไถเอาละ100ตัดราคาเขาไปเลยบอกเลยว่างานนี่ ล้นมือครับ ถ้าไถ100นี่ ไถ100ปั่น150ไปเลย250ทั้งไถทั้งปั่นนะ ลองดูครับ ท่านจะได้รู้ว่า ทำงานถูกมันเป็นยังไงคือเรทราคาที่เขาตั้งไว้เนี่ยก็คือมันอยู่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับเขาไม่ได้เอาเปรียบหรอกครับ อย่าหาว่ารถเอาเปรียบเลย รถเขาก็อยากได้งานเหมือนกันแหละ ไอ้อะไรพอทำได้เขาก็ทำให้ครับ ไม่ใช่ว่าจะมาโวยวายใส่แบบ หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้หาว่ารถเอาเยอะ ถ้าจะพูดไปนะ มันก็ไม่อยากพูดหรอกครับ มันเยอะ มันหลายอย่าง รถนี่ก็ไม่ใช่คันละบาท 2 บาทนะ เราซื้อมาเนาะ ค่าไหนจะค่าสึกหรอ มันมีอยู่แล้วครับ ค่าสึกหรอนี่ น้ำมันไฮดรอลิกซึมอยู่ทั้งวันนี่ <coughs> fc ว่าหมดไปเท่าไหร่ วันหนึ่งไม่ใช่จะหมดไปเป็นลิตรนั่นบ่ ลิตรหนึ่งก็เป็นร้อยนะครับ ไม่ใช่ ไม่ถึง ไม่ถึงครับ ลิตรหนึ่งก็ประมาณ 60-70 ครับ 18 ลิตรมัน ไม่ใช่ 18 ลิตรไม่ใช่ 1,200 บ่ เบอร์ 46 นะครับ 2,300 แล้ว ก็คำนวณเอาครับ ไหนเราขุดอย่างนี้นี่ ยังไงสลักกับบูชมันก็ต้องเฉียดสีกันใช่ไหมครับ มันก็กินลงไปอยู่แล้วแหละ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย เราก็หาตังค์ได้เราก็เก็บไว้ทำพวกนี้แหละ ข้อทรงข้อโซ่นี่มันสึกหรอไปอยู่แล้วครับ ทุกวันทุกวัน กำไรนี่มันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก เราก็เก็บไว้เช็ครถซ่อมรถด้วยนั่นแหละ ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูแลเขาครับ บางคนเขาไม่เข้าใจ ขนาดตัวเองมีรถยังไม่เข้าใจเลยว่าจาระบีถังหนึ่งมันเท่าไหร่แล้ว ไม่ใช่ถัง 100 200 นะ จาระบี ขนาดจาระบีแดง ไม่ใช่จาระบีใสนะ ถังละ 500-600 แล้ว นี่แหละครับ คนพูดไม่คิด ก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ ก็ปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาเข้าใจของเขาไปแบบนั้นแหละครับ ที่ของตัวเองอยากได้เยอะๆ ที่ของเพื่อนอยากได้ถูกๆ นี่ นะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดสับกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ